โอเค นี่คือภาคสองนะครับ เดี๋ยวพามาดู ที่ดินหลัง ร้านกันก่อนนะครับ ตอนนี้ เจ้าของใหญ่นั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะเขาได้เตรียมการ เลี้ยงปลาปลูกพืชปลูกผักเอาไว้แล้วนะครับอันนี้คือ ปลาช่อนปลาหมอรวมกัน อันนู้นคือซุ้มของปลาสลิดนะครับ ตอนนี้มีประมาณห้าสิบกว่าตัวตัวเล็กๆประมาณสองนิ้วอยู่นะฮะตอนนี้กำลัง เพาะกล้า เอ้ย อะไรวะ เลี้ยงมันก่อนนะฮะ แล้วก็ประมาณปีหน้านะครับ จะเริ่มทำการใหญ่โต นี่ เดี๋ยวพาไปดูที่ดินนะครับ สี่สิบไร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ปลูก ต้นกล้วยเอาไว้แล้ว อีกไม่น่าจะเกิน สองเดือนก็จะได้ออกดอกออกผลนะครับ อันนี้คือที่ที่เดินเข้ามาแล้วนะฮะ จากถนนใหญ่ จำนวนสี่สิบไร่นะครับ อาจะรกร้าง อยู่นะฮะ ต้นไม้เกะกะเนี่ยฮะ ปลูกกล้วยไว้แล้ว นะครับ โชคดีมากๆนะครับ พี่เจ้าของที่เขาให้ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็อาจจะค้าขายไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพใหม่ในช่วงโควิดของผมนะฮะ ตอนนี้ก็ได้แต่ดูไปก่อนนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้เพราะเนื่องจากว่า น้ำมันยังเยอะอยู่ เอาแมคโครยังลงไม่ได้นะครับ นะฮะ นี่คือพื้นที่ที่ผมเดินเข้ามา ก็คงเข้ามาได้ประมาณแค่นี้เพราะว่า มันยังไม่มีทางเข้านะครับ อ่า อันนี้ให้ดูนี่ก็ยังมีบ้านคนอยู่ ตรงไปก็คือถนนใหญ่นะครับ ที่สวยมาก อ๋อ เดี๋ยวไปดูนี่กล้วยออกผลนะครับ <laughs> แล้วก็จะปลูกเป็นเกษตรแบบ สารอินทรีย์นะครับ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ นี่กล้วยออกแล้ว สวยไหมล่ะ <laughs> อ๋อหนูออกอุ้ยหลายอันเว้ย หลายต้นเลย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวอีกสองสามวันจะมาเก็บ ก็พาชมที่ไปก่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวพอทำเสร็จ ผมว่าตรงเนี้ยเจ๋งมากมาก สวยงามมาก ครับ นี่เดินออกไปก็เป็นถนนใหญ่นะฮะ นี่ตอนนี้ก็คือมีร้าน ขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ ที่หน้าที่ดินนะครับ เตรียมทำการเกษตรเต็มรูปแบบนะครับ ทำแบบใช้งบประมาณน้อยๆก่อนนะฮะมันคงไม่ลงทุนอะไรเยอะหรอกฮะ โอเคครับอ่ะเดินไปอีกหน่อยแล้วกัน อึ๊บ นี่คือร้านเสื้อผ้าที่อยู่หน้าที่ดินสี่สิบไร่ที่จะทำการเกษตรในเดือนไหนพี่ มกราเนาะ
ลาครับ
อันนี้คือเจ้าของร้านครับเสียดูหน้าเขาไว้นะต่อไปเขาจะรวยใหญ่โต <laughs> โอเคแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่ ปรับปรุงที่แล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูกัน